สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กลับมาเจอกันในวันพระ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ เป็นวันเข้าพรรษา วันนี้ก็ไปทำบุญตักบาตรกัน เรียบร้อย ก็มาเอาโชคเอาดวงนะครับ มา เอาโชคเอาดวงกัน ในคลิปนี้ผมจะมาสรุปนะครับ สรุปเลข 2 ตัวบนและ 3 ตัวบนของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 จาก สูตรปักหลักไม่ว่าจะเป็นปักหลัก ร้อยบนนะครับ10บนหรือหน่วยบนที่ผมลงให้คุณผู้ชมได้ดูในคลิปก่อนหน้านี้ทั้ง3หลัก ก็จะเอาทั้ง3หลักนี้นะครับมาจับคู่ชุดกันเรามาดู หลักร้อยกันก่อนนะครับหลักร้อยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูแบบคร่าวๆแบบเร็วๆนะครับจะไม่ใช้เวลาเยอะในคลิปนี้ หลักร้อยของผมมีอยู่ทั้งหมด3สูตรนะครับ3สูตรเอามาจับชนกันแล้ว ทั้ง3สูตรชนกันที่8ชนกันที่8นะครับ8ตัวเดียวส่วน2สูตรนั้นชนกันที่5กับ9หลักร้อยนั้นขอชี้ไปที่2ตัวนะครับชี้ไปที่หลักๆนี่ก็คือ2ตัวคือ8กับ9 8กับ9นะครับเน้นไปที่เลข8ก็แล้วกัน ส่วน สถิติ ในงวดก่อนหน้านี้มีงวดที่ออก วันที่1กรกฎาคมนะครับของผมหลักร้อยผมให้ไป3สูตรเหมือนกัน แต่ว่าไม่เข้าหลักร้อย ไปเข้าหลักหน่วยนะครับที่ออก417คืองวดที่ผ่านมาผมให้เต็งสุดไปที่เลข7สูตรไม่เข้าหลักร้อยนะครับแต่ว่าไปเข้าหลักหน่วย ก็เหมือนงวดก่อนหน้านี้อีกงวดหนึ่งที่ผมให้ เต็ง9กับ รองไปที่0งวดที่ออก807ก็มาเข้าตัวรอง แต่ไม่เข้าหลักร้อยนะครับ <laughs> ไม่เข้าหลักร้อย ไปเข้าหลัก10ออก807งวดนี้ มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ส่วน สูตรและวิธีคำนวณคุณผู้ชมต้องการ ที่เข้ามาชมใหม่นะครับอยากได้อยากดูไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงให้ มีทั้งหมด3สูตร หลักร้อยก็จะประมาณนี้ มาดูหลัก10นะครับหลัก10บนงวดนี้ สูตร4สูตรนะครับ4สูตร1 2 3 4จับชนกันแล้วชน4สูตรอยู่ตัวเดียว เน้นๆเต็งๆก็คือเลข5ส่วนชนกัน3สูตร มีอยู่2ตัวคือ6กับ7นะครับผมเอา3ตัวนี้ไปเป็นหลัก10บนจากสูตรเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นสูตรของผม ผมลงให้วันที่1กรกฎาคม4สูตรเหมือนกัน แต่ว่าสูตรชนที่3สูตรไปชนที่1 4สูตรนี้นะครับ1 2 3 4สูตรมันเข้าแค่3สูตรส่วนสูตรที่4นั้น มันผิดนะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ผิดก็คือสูตรนี้มันผิดสูตรที่1นะครับ ชนที่3สูตรอยู่ ตัวเดียวก็คือเลข1ที่ออก417งวดนี้ ได้เต็งตัวเดียว แล้วก็งวด16กรกฎาคมเอา4สูตร ทำเพิ่มมาสูตรหนึ่งนะครับเอาเป็น4สูตรจับชนกันแล้วถ้ามา4ก็โปเช่นะครับถ้ามา3สูตรก็ยังมีตัวรอง แต่ถ้าหลุดไปแค่2สูตรก็ถือว่าดวงไม่ให้นะครับดวงไม่ให้ถือว่าสูตรไม่เข้าก็แล้วกัน ใครต้องการสูตรก็เหมือนเดิมนะครับไปดูได้ที่สูตรปักหลัก10ของผม ที่ลงให้ก่อนหน้านี้ มาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนั้นเป็นสูตรเก่า ที่ผมค้น แต่ว่างวดที่ผ่านมานั้นสูตรผมใช้สูตรใหม่นะครับ งวดนี้ไปเอาสูตรเก่ามาใช้ จาก4สูตรชนกันที่7กับ6นะครับชนกันที่7กับ6อยู่4สูตร อยู่2ตัวคือ7กับ6ชนกัน4สูตรส่วน8ชน3สูตร2สูตรนั้นมีอยู่ตัวนะครับก็ขอตัดทิ้งแล้วกันงวดนี้ ขอตัด2สูตรทิ้งจะเอาแค่3สูตรกับ4สูตรไปเป็นหลักหน่วยบนงวดนี้ แต่ว่าขอเน้นไปที่2ตัวนะครับก็คือ7กับ8ส่วน6นั้น งวดนี้ไม่ค่อยจะเด่นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ6งวดนี้อ่ะก็ว่ากันตามนี้นะว่ากันตามนี้ก็แล้วกันตามสูตร ส่วนสูตรและวิธีคำนวณคุณผู้ชมไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับสูตรหลักหน่วยบน ว่าผม เป็นสูตรเก่าที่ผมลง ไม่ใช่ลงงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ผมตัด จากสูตร4ตัวเป็น3ตัวบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปดูได้อย่างสูตรนี้ผมก็ตัดจาก4ตัวเป็น3ตัวงวดนี้ได้4 6 7 ก็110หน่วยนะครับเอาสูตรปักหลักแล้วก็มันมีอยู่อีกชุดหนึ่งที่ผมลงให้ที่งวดที่ผ่านมามันเข้า17ผมให้ไปเต็งๆ2ชุดก็คือ15 17งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมจะให้ดูในชุดนี้ นะเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวชุดสรุปนี้จะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกันแล้วก็คิดว่าสูตรนั้นก็ น่าจะ โอเคอยู่นะในความคิดของผมเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น เป็นสูตรเลขเด่นนะครับเป็นสูตรเลขเด่น จับทั้ง3สูตรหาตัวที่เด่นที่สุดงวดที่ผ่านมานั้นเด่นที่1เด่นที่1แล้วก็มาจับ ก็คือ1นี้มันเด่นที่ สูตรที่1กับสูตรที่3เข้า1 2สูตรมาจับกับ ชุดสูตรที่2นี้นะครับ5กับ7ก็ได้เต็งๆ15 17งวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆเป็นสูตรทดลอง งวดนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกแต่ว่า สูตรนี้ผมลงไปแล้วนะครับลงไปในคลิปแรกเลย แล้วก็สูตรเลขวิ่งมีสูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งนี้ก็มีนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวอันนี้เป็นสูตรเก่า งวดที่ผ่านมานั้นเข้า7อีก4สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ มาดูชุดนี้กันก่อนชุดสรุป10บนหน่วยบนร้อยบน ก็จะจับ3 2ตัวก่อนนะครับขอจับ2ตัว2ตัวบน ก็จะเป็น5 7 5 8และ5 6 7 7 7 8และ7 6 6 7 6 8และ6 6นะครับจะมีทั้งหมด9ชุดสำหรับ2ตัวบน9ชุดเต็มนะครับ9ชุดเต็ม ทีนี้มาดูในชุดที่คิดว่าน่าจะตัดได้สำหรับ2ตัวบน ผมว่า ตัวนี้น่าจะตัดทิ้งได้นะครับ77กับ66คิดว่าไม่น่าจะมาเบิ้ล สำหรับงวดนี้นะครับก็จะเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 7 ชุด ใน7ชุดนี้นะครับมีตัวที่ผมชอบอยู่เพราะว่า มามองดูสูตรเลขเด่น ในชุดนี้ สูตรเลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่นผมว่าน่าจะมีติดสักตัวนะ ไม่10ก็หน่วยในชุดนี้นะครับ8 5 2 1แต่ที่ผมจับคือในชุดสูตรเลขวิ่งนะครับงวดที่ผ่านมานั้นเข้าสูตรเดียวผมให้ไปหลายสูตรอยู่นะ สำหรับสูตรนี้งวดนี้ผมชี้ไปที่ ในชุดเดียว8 5 1หรือ2ตัวก็อาจจะเป็น8 5 5 8อะไรประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะครับ8 5 2ถ้ามันมานะ ถ้ามันมา10มาหน่วยสักตัวหนึ่งผมว่า8 5นี้น่าจะติดสักตัวหนึ่งอะ ในตัวที่ผมชอบนะครับสำหรับ2ตัวบนงวดนี้ผมชอบอยู่ก็คือ57 58นะครับ3ชุด57 58แล้วก็78ที่ผมวงกลมไว้นะครับจากทั้งหมด7ชุด เพราะว่าตัดเบิ้ลออกตัดเบิ้ลออก2ตัว ก็จะเหลืออยู่7ชุด จะมีตัวเน้นตัวเต็งอยู่ประมาณ3ชุดและ มันมีอยู่ชุดที่มันเข้างวดที่ผ่านมาที่ผมให้ เอา2ตัวกันนะครับก็คือชุดนี้ ที่ผมลงให้ในคลิปแรกนะครับ ชุดนี้งวดนี้ เป็นสูตร ที่ผมให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นสูตรต่อเนื่องกัน สูตรต่อเนื่องกันนะครับ ที่จับเข้า51 15 17แล้วก็12 14งวดนี้ มี51 52 53 58มีชุดที่ตรงกันกับสูตร ปักหลักอยู่ชุดเดียวก็คือ58และอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบ ในชุด2ตัวบน ก็คือ51งวดนี้ผมจะให้ตัวเต็งให้แบบเต็งๆไปอยู่4ชุดนะครับ ก็คือ5 57 58 78และ51 51นี่ผมดึงเอาจากชุดนี้นะครับ จากชุดนี้เพราะว่า3สูตรนี้งวดนี้มันชนที่เลข5 3สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานั้นชนที่เลข1ชนที่เลข1แล้วก็มาจับคู่ชุดกันมันก็จะได้17งวดนี้ชน2สูตรอยู่เลข5ก็เอา5นั้น ที่ชนกัน2สูตรมาจับกับ1กับ2แต่ว่าสูตรปักหลักของผมไม่มี1นะครับงวดนี้ไม่มี1คำนวณแล้วมันไม่ได้1ผมก็เลยดึงเอาจากชุดนี้มาตัวหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่ามีตัวชนอยู่ชุดหนึ่ง58งวดนี้ค่อนข้างจะชอบอยู่นะครับ58เนี่ย เพราะว่าผมดูในหนังสือ ที่ผมซื้อมาก็มีตัวที่เด่นที่สุดก็เป็น58ตัวหนึ่ง ก็มี4ชุดนะครับสำหรับ2ตัว 2ตัวบนงวดนี้ส่วน3ตัวบน3ตัวบนนั้นผมจับให้แล้ว เอาชุดที่ผมชอบที่คิดว่าโอกาสน่าจะมีมานะครับ ก็คือ3ตัวบน มี9 9 7 8 8 5 7นะครับ9 5 7 8 5 1 9 7 8จะมีอยู่5ชุดคุณผู้ชมชอบชุดไหนก็ตัดเล่นได้นะครับ แต่ว่าที่ผมชอบมีอยู่5ชุด3ตัวบน ร้อยนี้ ขอเต็งตัวนี้นะครับ10จะมาหรือเปล่าเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นมันได้1สำหรับหลัก10นะครับได้1หรือว่า มันจะร้อย มันจะไปอยู่ในหลักไหนถ้า108 8นี้มาอยู่หลักหน่วยมันก็ยังมี8อยู่ตัวนี้นะครับ นอกจากว่าจะมา9นอกจากว่าจะมา9จะเป็น97 95หรือเปล่า จะประมาณนี้ไหมแต่ว่าผมจะเอา ตามสูตร10คือ10นะครับหน่วยคือหน่วย ก็เอาตามนี้แล้วกัน เน้นไปที่2ตัวเน้นไปที่2ตัวนะครับ57 58 78แล้วก็51ส่วนนี้ก็ เพราะว่าหลักร้อยของผมมันไม่มาหลายงวดละมันมาอยู่แต่ว่ามันไม่มาสูตร ในหลักร้อย สรุปนะครับ2ตัวบนงวดวันที่16กรกฎาคม ก็เอาตามนี้นะครับตามที่ชุดปักหลัก มาไม่มาเดี๋ยวรู้กันนะครับเดี๋ยววันที่16อีก 2-3 วันก็รู้กันจะมาไม่มาจะไปต่อไม่ไปต่อสำหรับสูตร ที่เข้าต่อเนื่องมาหลายงวด ฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมและสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ข้อมูลนี้นะครับผิดถูกผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้าด้วยนะ ผมเอาสถิติ งวดจนถึงงวดวันที่1กรกฎาคมนั้น มาเป็น โจทย์ ในการหาตัวเลขของงวดนี้นะครับสูตรจะไปต่อไม่ไปต่อจะเข้าไม่เข้า อันนี้ก็คือพูดตรงๆว่าผมก็ยังไม่รู้ยังไม่ทราบเหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีนะครับหลังจากทำบุญมาแล้วก็ขอให้โชคดีมีโชคมีชัยถูกเลขรางวัลกันทุกๆคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ